ในบางตลาดอย่างออสเตรเลีย Mazda BT-50 สามารถทำผลงานได้อย่างน่าพอใจ แต่สำหรับตลาดเมืองไทยแล้ว ยอดขายล่าสุดเดือนละไม่ถึง สิบ คัน อาจจะทำให้ Mazda หมดลุ้นกับทางเลือกที่มีอยู่ในปัจจุบัน แต่ภายใน ห้า ปีข้างหน้า รถกระบะปิกอัพรุ่นนี้อาจจะมีลุ้นกับการแจ้งเกิดในตลาดได้อีกครั้ง เมื่อบริษัทเตรียมทำตลาด BT-50 ที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อนไฟฟ้ารูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ที่อาจจะเป็นระบบไฮบริดหรือไฟฟ้าแบตเตอรี่ จากการให้สัมภาษณ์ล่าสุดของผู้บริหารที่ยืนยันว่า รถยนต์ทุกรุ่นในโชว์รูม Mazda รวมถึง BT-50 จะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าหรือเป็นระบบไฮบริดภายในปี สองพันสามสิบ อย่างไรก็ตาม ในขณะนี้ Mazda มองว่าการใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าในกลุ่มรถกระบะยังอยู่ในช่วงเริ่มต้น และไม่คาดว่าจะนำเสนอ Mazda BT-50 รุ่นไฮบริดหรือไฟฟ้าได้ จนกว่าจะมีความต้องการของตลาดเกิดขึ้น จุดยืนดังกล่าวขัดแย้งกับมาตรฐานการปล่อยไอเสียรถยนต์ใหม่ที่กำลังจะประกาศใช้โดยรัฐบาลกลางออสเตรเลีย ซึ่งกำหนดเป้าหมายระดับ ซี โอ ทู ที่ผู้ผลิตรถยนต์ต้องปฏิบัติตาม มิฉะนั้นจะต้องเสียค่าปรับ ปัจจุบัน Mazda BT-50 เอส พี ซึ่งเป็นรุ่นท็อปของตลาด มีอัตราการปล่อย ซี โอ ทู รวมที่ สองร้อยเจ็ด กรัมต่อกิโลเมตร ว่าอยู่ต่ำกว่าขีดจำกัดประเภท สอง ซึ่งอยู่ที่ สองร้อยสิบ กรัมต่อกิโลเมตร สำหรับรถเพื่อการพาณิชย์ขนาดเบาในปี สองพันยี่สิบห้า อย่างไรก็ตาม หากยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ รถรุ่นนี้จะยังไม่เป็นไปตามมาตรฐานการปล่อยไอเสียรถยนต์ใหม่ หลังจากปี สองพันยี่สิบหก เป็นต้นไป วิเนต บินดี้ กรรมการผู้จัดการ Mazda ออสเตรเลีย เปิดเผยกับ Drive สื่อยานยนต์ชื่อดังของออสเตรเลียว่า Mazda จะตอบสนองตลาดรถอเนกประสงค์ระบบไฟฟ้า แต่จะถูกขับเคลื่อนด้วยความต้องการของตลาด ไม่ใช่เรื่องของกฎหมาย ภายในปี สองพันสามสิบ กลุ่มผลิตภัณฑ์ของ Mazda ทั้งหมดจะกลายเป็นรถยนต์ไฟฟ้าในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ซึ่งรวมถึงรถยนต์ประเภทกระบะปิกอัพด้วย ที่ถือว่าอยู่ในช่วงเริ่มต้น ข้อมูลที่เราได้รับมาเมื่อมีการพูดคุยกับลูกค้าในโชว์รูม มีคุณสมบัติพื้นฐานบางประการที่พวกเขาใช้ในการพิจารณา คือมันจะต้องเหมาะกับจุดประสงค์การใช้งาน จะต้องมีความสามารถในการลากจูง จะต้องมีน้ำหนักบรรทุกที่น่าพอใจ และเป็นข้อเสนอที่คุ้มค่าและน่าสนใจ หากคุณไม่มีคุณสมบัติเหล่านี้ การออกแบบก็ไม่มีประโยชน์ ส่วนอื่นๆที่เหลือก็ไม่มีความสำคัญอีกต่อไป บินดี้กล่าวต่อว่า ผมคิดว่ากลุ่มผลิตภัณฑ์นี้จะพัฒนาขึ้น แม้ว่าจะยังไม่สมบูรณ์แบบเท่ากับรถ เอส ยู วี และรถยนต์นั่งส่วนบุคคล เมื่อเราพูดถึงเทคโนโลยีระบบขับเคลื่อนไฟฟ้า แต่สำหรับรถกระบะนั้น ผมคิดว่าเรายังอยู่ในช่วงเริ่มต้นมาก และเมื่อเวลาผ่านไป หากตลาดบอกว่าเทคโนโลยีเหล่านี้มีความสำคัญ มีความจำเป็น และกำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว เราก็จะมองหาทางเลือกที่เหมาะสมสำหรับตลาด ตลาดรถกระบะไฮบริดยังอยู่ในช่วงเริ่มต้น แต่กำลังถูกเร่งตัวขึ้น ด้วยการเปิดตัว บี วาย ดี Shark ซิกซ์ จี เอ ซี ที ไนน์ Plug-in Hybrid และรถ Plug-in Hybrid รุ่นที่ขายดีที่สุดในออสเตรเลียสำหรับปี สองพันยี่สิบสาม อย่าง Ford Ranger พี เอช อี วี เป้าหมายของ Mazda ในปี สองพันสามสิบ บริษัทจะมีโชว์รูมเต็มรูปแบบที่มีทางเลือกทั้งหมดที่เป็นรถยนต์ไฮบริดหรือรถยนต์ไฟฟ้า และเมื่อถูกถามถึงทิศทางของ Mazda และมาตรฐานการปล่อยไอเสียรถยนต์ใหม่ในระหว่างนี้ บินดี้กล่าวว่าการนำรถยนต์ไฟฟ้ามาใช้ในออสเตรเลียอาจจะยังไม่แพร่หลายเพียงพอที่จะรับประกันการผลิตรถกระบะไฮบริดล่วงหน้าได้ ผมไม่ทราบว่าพอถึงปี สองพันสามสิบ จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือการเติบโตของตลาดอย่างมีนัยสำคัญหรือไม่ ผมเข้าใจว่ารัฐบาลได้จัดทำแบบจำลองที่ยังไม่ได้เผยแพร่ นอกเหนือไปจากแผนงานที่ทะเยอทะยานว่าภายในปี สองพันสามสิบ จะมีรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่เป็นส่วนหนึ่งของตลาด แต่จะมีตลาดอื่นใดในโลกอีกที่สามารถบรรลุเป้าหมายดังกล่าวได้ แต่ถ้าเราทำได้ ผมบอกคุณได้เลยว่า Mazda ในออสเตรเลียจะมีรถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้แบตเตอรี่ เราจะมีรถยนต์ไฮบริด เราจะมีรถยนต์ไฮบริดแบบเสียบปลั๊กมากขึ้น เราจะมีรถยนต์ไมล์ไฮบริด และในขณะเดียวกันก็จะมีรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปภายในด้วย เราจะตอบสนองความต้องการของตลาด นั่นคือแผนของเรา ลูกค้าเป็นผู้ตัดสินใจ ไม่ใช่กฎหมาย ในแง่ของตลาดแล้ว ออสเตรเลียยังถือว่าเป็นตลาดที่สำคัญสำหรับ bt-50 ในยอดขายสะสมใน เก้า เดือนแรกของปีนี้ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบสี่ คัน โดยในเดือนกันยายนที่ผ่านมาสามารถทำยอดขายไปได้ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า คัน ในขณะที่เมืองไทย Mazda จำหน่าย bt-50 ไปได้เพียง สี่ คันเท่านั้น โดยมียอดขายสะสมในปีนี้เพียง สี่ร้อย คัน แม้ว่าในทางเทคนิคแล้วจะเป็นรุ่นที่ผลิตร่วมกับ Isuzu D-Max ก็ตาม น่าสนใจว่าหาก Isuzu สามารถทำตลาด D-Max เอ็ม เอช อี วี ได้น่าพอใจ คือมีความต้องการของตลาดอยู่จริง Mazda จะยังสานต่อความสัมพันธ์กับ Isuzu ในการผลิต bt-50 รุ่น Mild Hybrid เหมือนกับรุ่นเครื่องยนต์สันดาปภายในหรือไม่
พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ